สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่องโบราณ Channel กับโบราณย้อนอดีตในวันนี้ จะพาเพื่อนมารู้จักฆาตกรที่ก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาของเขา แล้วหั่นศพออกเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำชิ้นส่วนของศพไปทิ้งยังบริเวณต่างๆ ซึ่งณตอนนี้ศีรษะของเธอยังไม่ถูกค้นพบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนๆไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ลินเซ่ คุณแม่ลูกสอง เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คุณแม่ของเธอชื่อลินดา คุณพ่อชื่อปีเตอร์ ลินเซ่ เป็นคนที่สวยทั้งภายนอกและภายใน มีบุคลิกดี ร่าเริงแจ่มใส รักสนุกเป็นกันเอง และเป็นคนตรงไปตรงมา ลินเซ่มาจากครอบครัวใหญ่ ซึ่งรวมถึงพ่อแม่พี่น้องห้าคนของเธอ
Lynsey was the youngest daughter of six children.
ลินเซ่ เธอตั้งท้องเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี กับแฟนคนแรก
Fell pregnant to her first boyfriend. Now, she wanted to keep the baby.
เธอยืนกรานที่จะเก็บลูกไว้ ขณะที่เธอตั้งครรภ์ห้าเดือน ความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มของเธอสิ้นสุดลง ส่วนสามีคนปัจจุบันของเธอชื่อมิเชล มิเชลมีอายุมากกว่าเธอสามปี ในการพบกันครั้งแรกของมิเชลและลินซี่ เขาทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ลินเซ่เธอคิดว่ามิเชลเป็นชายที่มีเสน่ห์และกำลังหลงไหลในตัวเธอ เธอได้พามิเชลมาที่บ้านของเธอ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จัก หลังจากนั้นมิเชลก็ได้มอบการ์ดและดอกไม้ให้เธอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มดีขึ้น ทั้งสองก็ได้คบหาดูใจกัน เพียงไม่นานค่ะ เพียงแค่ห้าสัปดาห์ ทั้งคู่ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แต่ครอบครัวของลินเซ่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะเขาคิดว่ามันเร็วมาก มันเร็วเกินไป ซึ่งลินเซ่รู้จักมิเชลดีแค่ไหน หลังจากการแต่งงานของทั้งสอง ทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกัน ครอบครัวของลินเซ่เนี่ยเขาไม่ค่อยตื่นเต้นกับการแต่งงานของทั้งคู่มากนัก เพราะเขาคิดว่ามันเร็วเกินไป ลินเซ่เนี่ยรู้จักมิเชลดีแค่ไหน ส่วนในงานแต่งงานของเขานะคะ ครอบครัวของลินเซ่เนี่ยก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกันทั้งหมดเลย แต่ส่วนของมิเชลเนี่ย ไม่มีพ่อแม่มาแล้วก็มีแต่น้องชายเท่านั้นที่มาร่วมในงานแต่ง ซึ่งเมื่อแต่งงานแล้วมิเชลเขาพยายามที่จะแยกลินเซ่ออกมาจากครอบครัว เริ่มที่จะมีการควบคุมลินเซ่ เขาทั้งสองนะคะก็ได้ไปหาเช่าบ้านนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขาทั้งสองนะคะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ มิเชลเนี่ยก็เริ่มที่จะทำร้ายร่างกายลินเซ่ ซึ่งลินเซ่ก็เอาเรื่องที่มิเชลทำร้ายร่างกายเนี่ยไปเล่าให้น้องสาวอีกคนหนึ่งฟัง แต่หลังจากนั้นนะคะลินเซ่เขาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกของเขา ชื่อว่าโรบินลินเซ่ แล้วหลังจากการให้กำเนิดลูกคนแรกนั้น เธอก็ได้ตั้งครรภ์อีกครั้ง แต่การตั้งครรภ์อีกครั้งนั้น เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอจึงไปทำแท้ง เมื่อเธอทำแท้งแล้ว เธอก็มาบอกกับสามีของเธอ ก็เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทำให้มิเชลโกรธแค้นมาก แล้วทุบตีเธอ แล้วมิเชลก็ได้ย้ายออกไปจากบ้าน ซึ่ง ตอนที่มิเชลได้ขนของออกไปจากบ้านนั้น ก็ได้ขโมยเงินของลินเซ่ออกไปด้วย นอกจากความรุนแรงแล้ว มิเชลก็ยังนอนกับผู้หญิงคนอื่นอยู่เป็นประจำ หลังจากมิเชลเนี่ยได้ย้ายออกไปจากบ้านห้าเดือน ลินเซ่เธอก็ได้เปลี่ยนใจ แล้วก็อนุญาตให้มิเชลเนี่ยย้ายกลับเข้ามาอยู่ในบ้านอีกครั้ง และเธอบอกกับมิเชลว่า เธอต้องการที่จะมีลูกกับมิเชล และหลังจากนั้นเธอก็ได้ตั้งครรภ์ เมื่อลินเซ่ตั้งครรภ์ได้ประมาณหกเดือน มิเชลก็เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น เริ่มทำร้ายข้าวของ ในขณะที่ลินเซ่เนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้าน แต่เมื่อลินเซ่กลับมาแล้วพบว่าบ้านเนี่ยมันเกิดความวุ่นวาย มันมีกระจกแตกไปหมดเลย แล้วผนังก็เปื้อนไปด้วยเลือด ซึ่งเขาทั้งสองเนี่ยก็ถูกเจ้าของบ้านนะคะ สั่งให้ย้ายออกไป ลินเซ่นะคะ เธอก็ได้กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ลูกชายคนที่สองของเธอก็ได้เกิดขึ้นมาค่ะ เมื่อลูกชายของเธอเกิดขึ้นมานะคะ มิเชลเนี่ยก็ได้ย้ายออกไปจากบ้านอีกครั้ง ซึ่งลินเซ่เธอก็คิดว่ามันจบลงจริงแล้ว ความสัมพันธ์ของเธอกับมิเชลเนี่ยมันจบลงไป มันจบแล้วจริงๆ เธอกับลูกๆนะคะ ก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ โดยมีหน่วยงานเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเธอ หน่วยงานที่ว่านั้นนะคะก็คือหน่วยงาน Women It นะคะ ซึ่งเขาก็ได้ทำการหาบ้านหลังใหม่ให้กับลินเซ่นะคะ ซึ่งบ้านของเขากับลูกๆนั้นก็อยู่ห่างจากบ้านของมิเชลหลายไมล์เลยค่ะ Women It ซึ่งอยู่ในประเทศอังกฤษเป็นหนึ่งในกลุ่มองค์กรการกุศล ช่วยเหลือสตรี ยุติความรุนแรงในครอบครัวต่อสตรีและเด็ก ทำหน้าที่ทั้งในระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะคะ เพื่อความปลอดภัยของสตรีจากความรุนแรงในครอบครัว บ้านใหม่ของลินเซ่กับลูกๆนะคะ ไม่ได้ถูกเปิดเผยในที่ใด แต่ลินเซ่ก็ต้องตกใจเมื่อมิเชลปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้านของเธอ มิเชลเกลี้ยกล่อมลินเซ่ขอร้องลินเซ่ ขอพบกับแจ็คในวันเกิดปีแรกของเขา ขณะนั้นเองนะคะ มิเชลก็ได้เกลี้ยกล่อมและขอร้องที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซึ่งลินเซ่เธอเองก็ยอมนะคะ ยอมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยอมที่จะให้อภัยอีกครั้งหนึ่ง แต่คนที่บ้านของลินเซ่เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าลินเซ่อนุญาตให้มิเชลเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในบ้านอีกครั้ง เมื่อเพื่อนและครอบครัวของลินเซ่รู้ว่าลินเซ่กับมิเชลเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม พวกเขาก็ต่างตกใจกันมาก แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลินเซ่เนี่ยได้ให้อภัยสามีของเธออีกครั้ง การที่พามิเชลกลับมาที่บ้านอีกครั้งเนี่ย เพื่อนๆของลินเซ่เขาก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดในชีวิตของลินเซ่เลย
She didn't tell her mum or me or, any, or anybody else that she'd taken him back. And that's <clears throat> Lynsey's final mistake.
และในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลินเซ่นะคะ เธอก็ได้พาลูกๆของเธอเนี่ยไปหาคุณตาแล้วก็คุณยาย แล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน และคุณแม่ของลินเซ่เนี่ยก็ได้กลับมาส่งเธอที่บ้าน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นหน้าลูกสาวของเธอ ต่อมาในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ไม่มีใครพบลินเซ่อีกเลย ลินเซ่หายตัวไป ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมในปีเดียวกันนั้น แม่ของลินเซ่เนี่ยเขาก็พยายามติดต่อลินเซ่ทั้งวันเพื่อที่จะถามว่าเมื่อไหร่เธอจะส่งของขวัญคริสต์มาสมาให้เด็กๆ แต่การติดต่อหรือว่าการโทรหาลินเซ่นั้นก็ล้มเหลวทุกครั้ง แล้วหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยครอบครัวของเธอก็ไม่ได้ติดต่อหาเธออีกเลย และทางครอบครัวก็ไม่ได้แจ้งการหายตัวไปของลินเซ่แต่นักสังคมสงเคราะห์นะคะ เขาเนี่ยก็ได้กังวลใจแล้วก็แจ้งว่าลินเซ่เนี่ยจริงๆแล้วเธอหายตัวไป
I don't believe for one minute that Lynsey has gone out on Christmas Eve and has come back in on Christmas Day and abandoned those children. She loved her children. I don't believe that.
ในช่วงที่ลินเซ่หายตัวไปนะคะ มิเชลเขาก็ได้ทำหน้าที่เป็นสามีผู้เคราะห์ร้าย ผู้เลี้ยงลูกๆของเขาเนี่ยเพียงคนเดียว ซึ่งขณะนั้นมิเชลเนี่ยก็ได้ไปออกรายการสัมภาษณ์ต่างๆว่า ลินเซ่เนี่ยเธอหายตัวไปกับชายอื่น แล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยเลี้ยงลูกๆอยู่เพียงลำพัง นอกจากนั้นมิเชลเขาก็ยังได้บอกลูกๆของเขาอีกสองคนว่า แม่เนี่ยได้หนีไปแล้ว แม่ได้ทิ้งพวกเราไปแล้ว การโกหกและการหลอกลวง มิเชลเขาเพลิดเพลินกับการประชาสัมพันธ์ เพลิดเพลินกับการเล่าเรื่องของเขาทุกครั้งที่มีโอกาส เขาเชิญนักข่าวมาในบ้านของเขา สร้างเว็บโกหกอย่างพิถีพิถัน มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจในที่สาธารณะ สำหรับมิเชลเมื่อนักข่าวเนี่ยได้ถามว่า ภรรยาของคุณไปไหน เขามักจะตอบแบบคลุมเครืออยู่เสมอ เมื่อมิเชลเนี่ยเขาถูกถามว่าคุณฆ่าภรรยาของคุณใช่ไหม แทนที่เขาจะตอบว่าไม่ แต่เขากลับตอบว่า ฉันจะไม่ตอบคำถามนั้น เพราะว่ามันไม่จำเป็น เมื่อใดก็ตามที่มิเชลเนี่ยเขาปรากฏตัวบนทีวี เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจ แต่เขากลับรู้สึกสบายใจ เขาไม่ได้จริงใจกับการขอให้ลินเซ่เนี่ยกลับบ้าน และบางทีนะคะ เขาเนี่ยจะแสยะยิ้มอยู่บนใบหน้าตลอดเวลา ราวกับกำลังแบ่งปันเรื่องตลกส่วนตัวของตัวเอง ในขณะเดียวกันครอบครัวของลินเซ่ก็ตกอยู่ในความมืดมิด พวกเขารู้ว่ามิเชลมีความผิด พวกเขาไม่เชื่อใจมิเชล เพราะพวกเขารู้ว่ามิเชลเนี่ยเคยใช้ความรุนแรงกับลินซี่ แต่มันยังขาดหลักฐานที่จะเอาผิดกับมิเชล ครอบครัวของลินเซ่นะคะ ขณะที่ลินเซ่เนี่ยหายตัวไป เขาก็พยายามที่จะตามหาลูกสาวของเขา เดินหาบริเวณที่พักที่ลูกเขาเคยอยู่ มิเชลเขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จในการหลอกลวงตำรวจ ในการหลอกลวงประชาชน และหลอกลวงครอบครัวของลินเซ่ เป็นเวลาเกือบครึ่งปีที่ไม่มีวี่แววของลินเซ่ ตำรวจที่ทำการสืบสวนคดีของลินเซ่ก็เริ่มที่จะหมดความหวัง ในขณะนั้นเอง มิเชลเขาก็เริ่มที่จะอึดอัดกับการที่นักข่าวเนี่ยมาติดตามตัวเขา เขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยถูกทำลายโดยสื่อ จริงๆแล้วเขาเนี่ยมักจะไปเชิญสื่อมาที่บ้านของเขาเองนะคะ ภายในเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำรวจได้ค้นพบว่ามิเชลเนี่ยได้นำเช็คไปขึ้นเงินหลายร้อยปอนด์ ซึ่งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะคะก็คือเป็นชื่อของลินเซ่ ดังนั้นตำรวจจึงทำงานอย่างหนักในการตรวจสอบไทม์ไลน์ของลินเซ่ก่อนวันที่พวกเขาคิดว่าเธอหายตัวไป ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอมีนัดกับทนาย เพื่อคุยเรื่องการหย่าของเธอกับมิเชล วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอมีนัดกับหมอทันตกรรม และในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอมีนัดจะไปทำผม แต่เธอไม่ได้ไปตามนัดสักวันเดียวเลยค่ะ ไม่มีใครพบเธอ ในที่สุดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตำรวจได้ข้อสรุปว่า ลินเซ่เสียชีวิตก่อนหรือหลังวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำรวจนะคะก็ได้ไปที่บ้านของมิเชล นำตัวมิเชลไปสอบปากคำ มิเชลไม่ให้ข้อมูลใดๆเลย เป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมง เขาไม่พูดอะไรเลย
You ever violent to your wife, were you, Mitchell?
No comment.
You threatened to break in while she slept and that you would stand over her. She making you leave, you're choosing to leave because you can't put up with it.
No comment.
Point being, it's always you that leaves, isn't it?
No comment.
Just remember that. It's always you, Mitchell, that leaves. Lynsey doesn't leave. Have you killed your wife?
No comment.
Lynsey would say that Mitchell had been hitting her and had even raped her. Did you used to do that? Did you force sex upon your wife?
แต่สุดท้ายตอนเย็นของวันที่ แปด มิถุนาเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาสารภาพทุกอย่าง เขาสารภาพว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลินเซ่กับเขาเนี่ยได้ทะเลาะกันอย่างหนัก แล้วลินเซ่บอกว่ากำลังทำเรื่องการหย่ากับมิเชล
It was one o'clock in the morning, the sixteenth. We're basically rowing, screaming and shouting at each other. She stood up in front of the mirror and she says, right, I'm getting a divorce, I've got an appointment at solicitors. You know, I'm not gonna take, I'm gonna take the kids away from you, you're not gonna see the kids. And I just went, I just, I just snapped.
ซึ่งมันทำให้มิเชลโกรธมาก เขาจึงรัดคอลินเซ่แล้วซ่อนร่างของเธอไว้ในห้องนอน ห่อร่างของเธอด้วยถุงขยะ และในวันรุ่งขึ้นเขาได้ไปหาน้องชายของเขา แอลเลียต บอกกับน้องชายของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านของมิเชล แทงศพเจ็ดครั้ง เพื่อระบายเลือดเนี่ยออกจากร่างกาย แล้วก็ได้แยกชิ้นส่วนของเธอ ตัดแขน ขา ลำตัว และศีรษะ ในขณะนั้นนะคะ เขาอ้างว่าน้องชายของเขาไม่ได้ทำอะไร แค่เอาชิ้นส่วนของลินเซ่เนี่ยใส่ไว้ในถุง การหั่นศพนั้นก็หั่นในอ่างอาบน้ำ แขนและขาของเธอถูกค้นพบในพุ่มไม้ข้างทางรถไฟ ลำตัวถูกพบในหลุมที่ฝังไว้แถวแถวกับเครื่องเล่นรถไฟเหาะ ส่วนศีรษะและมือของลินเซ่ไม่ถูกค้นพบ มิเชลเขาบอกว่าเขาได้โยนส่วนศีรษะและมือของลินเซ่นั้นเข้าไปในกองขยะ มิเชลถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมลินเซ่ และถูกจำคุกตลอดชีวิต ส่วนน้องชายของเขาถูกตัดสินจำคุก เจ็ด ปี มิเชลนะคะ เขาก็ได้ฉายาว่า Smiling Killer เนื่องจากขณะที่พาตำรวจเนี่ยไปหาศพของภรรยาของเขา เขาก็ได้แสยะยิ้มอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้พยายามที่จะมองหาว่าตรงไหนมีนักข่าว ได้พยายามมองหานักข่าวเพื่อที่จะได้ออกทีวี หลังจากพบว่าลินเซ่เนี่ยเธอถูกฆาตกรรม พี่ชายของลินเซ่ที่เขาค่อนข้างที่จะสนิทกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาก็เสียใจมาก ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะกำจัดความเสียใจนั้นได้อย่างไรนะคะ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย พ่อของลินเซ่พูดว่า ทุกครั้งที่ฉันได้ยินข่าวการฆ่าตัวตายของนักโทษ ฉันภาวนาให้เป็นมิเชล มิเชลสังหารลินเซ่ภรรยาของเขา และบอกกับโลกว่าลินเซ่เนี่ยเธอทิ้งพวกเขาและก็ลูกๆไปไปกับชายคนอื่น มิเชลก็ได้เล่าเรื่องโกหกเหยียดหยามลินเซ่สำหรับครอบครัวลินเซ่มันเป็นคำพูดที่น่าเจ็บปวดมาก ไม่กี่เดือนก่อนที่ลินเซ่เธอจะถูกรัดคอและถูกฆ่าจากสามีที่เธอกำลังจะหย่า เธอได้เขียนไว้ในไดอารี่ของเธอว่า หนังสือเล่มนี้มีไว้สำหรับลูกๆของฉัน เพื่อให้เขารู้ว่าชีวิตของฉันลำบากแค่ไหน และฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูพวกเขาด้วยตัวของฉันเอง และบอกให้พวกเขารู้ว่าฉันรักพวกเขามากแค่ไหน ฉันหวังว่าลูกๆของฉันจะมีความสุข ทั้งหมดที่ฉันสามารถพูดได้คือ ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันหวังว่ามันจะดีกว่านี้ สิ่งหนึ่งที่ฉันทำมาตลอดตั้งแต่ที่ลูกฉันเกิดก็คือ ให้ลูกๆมั่นใจและแน่ใจว่า แม่รักลูกถึงลูกของฉันสองคน สำหรับคดีการฆาตกรรมคุณแม่ลูกสอง ลินเซ่ เธอต้องทนอยู่กับความรุนแรงที่ผู้ชายคนหนึ่งมอบให้เธอ จะเห็นได้ว่าจากการที่เธอเขียนไดอารี่นี้ เธอไม่ได้มีความสุขเลย
What I believe truly happened to Lynsey is domestic violence at its worst, and how it finishes for a lot of women, and the fact that people don't talk about it, and the fact that it isn't reported. Silence is violence.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคดีการฆาตกรรมลินเซ่จากสามีที่เธอเนี่ยกำลังจะฟ้องหย่า มิเชลเขาไม่ได้ฆ่าแค่ลินเซ่อย่างเดียว เขายังทิ้งความเสียใจความหดหู่ใจไว้กับคนในครอบครัวของเธอ และสามีของเธอเองก็ได้สร้างบาดแผลให้คนในครอบครัว โดยการไปพูดออกสื่อว่าลินเซ่เนี่ยทิ้งเขากับลูกไปไปกับชายคนอื่น ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาว่า สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ก็เป็นการเล่าเชิงสารคดี เป็นการเล่าเชิงกรณีศึกษา เป็นข้อมูลที่หามาจากอินเทอร์เน็ต หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย